สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายที่ฮักแพงสู่หม่องสู่แจ พี่น้องชาวไทยชาวลาว พี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่คิดฮอดคิดถึงทุกทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายอีกเช่นเคยค่ะ มื้อนี้นึ่งข้าวเป่าไฟเนาะค่ะ มื้อนี้นึ่งข้าวเป่าไฟแล้ว มีเมนูหยังน้อแซ่บๆ เนาะค่ะ ค่ะ ก็ตามมาเบิ่งมาชมเนาะค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ บรรยากาศในมื้อนี้ค่ะ เสียงฝนตก ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะค่ะ ค่ะ นี่เอิ้นว่านึ่งข้าวเนาะค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งเนาะค่ะ ในมื้อนี้ข้าวเหนียวนี่สิกินกับหยังแหน่เนาะค่ะ มื้อนี้มี ที่จริงเมนูที่สิเฮ็ดมื้อนี้เป็นเมนู ส่วนมากเพิ่นสิกินกับข้าวสวยเนาะค่ะ แต่ว่าเมนูนี้กินกับข้าวเหนียวนี่ก็สุดยอดเนาะค่ะ เป็นอีหยังที่เข้าท่าเนาะค่ะ คือซดน้ำ จ้ำน้ำ <laughs> ในมื้อนี้ค่ะ ก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะว่านึ่งข้าวฮ้อนๆ จั่งซี้กินกับหยังเนาะค่ะ ที่จริงข้าวฮ้อนๆ นี่กินกับหยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง โรยเกลือก็แซ่บค่ะ ในมื้อนี้ค่ะ ก็มีเมนูมากินกับข้าวเหนียวเนาะค่ะ บางคนก็สิอยากหัวเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกันค่ะ ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ นี่เป็นปลาทูนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ลิลลี่ก็สิแกงส้มปลาทูนึ่ง แกงส้มผักบุ้งปลาทูนึ่งค่ะ
ค่ะ เครื่องแกงส้มข้อยก็สิมีน้ำมะขามเปียกนะ มีกะปิ มีผงนัว มีปลาทูนึ่งที่แกะเนื้อแล้ว นี่คือน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะ แล้วก็สิมีหอมแดง มีพริกแกงเนาะค่ะ ก็สิเอาทุกอย่างลงไปรวมกัน แล้วก็ตำค่ะ ค่ะ ตามด้วยปลาทูนึ่งค่ะ ค่ะ เรียบร้อย ละลายลงไป ค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครก น้ำมะขามเปียก ค่ะ ตามด้วยใบมะกรูด สูตรใครก็สูตรมัน <laughs> จะได้หอมๆ ผักบุ้งลงไป ค่ะ ชิมแล้วเนาะค่ะ ออกจืดนิดนึงเนาะค่ะ ก็เพิ่มน้ำปลาเข้าไป ก็เป็นคนมักหวานอมเปรี้ยวเนาะค่ะ ก็บ่ค่อยหวานปานใด น้ำตาลปี๊บบ่ค่อยหวาน ก็เติมน้ำตาลทรายเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือแกงส้มผักบุ้งค่ะ แกงส้มผักบุ้งเด้อค่ะพี่น้อง ป้องปาย อุ้ย แซ่บ
ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเมนูประหยัดประหยัดอีกมื้อหนึ่งค่ะ ใส่ปลาทูนึ่งแค่สองโตเนาะ ตามเข้ากับยุค ข้าวยากหมากแพงเนาะค่ะ ค่ะ เมนูกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข่อยมื้อนี้เนาะค่ะ คือแกงส้มผักบุ้งปลาทูนึ่งเนาะค่ะ ก็แซ่บนะคะพี่น้อง ค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ไผบ่เชื่อ <laughs> ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการเบิ่งการชมค่ะ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกความฮักแพง ทุกความคิดฮอดคิดถึงที่มีให้กับช่องลิลลี่คนผู้ฮ้าย เสมอเสมอค่ะ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย